สวัสดีค่ะทุกคนก็คือวันนี้นะคะ จะเล่าว่าแก้มไปดูคลิปหนึ่งของคนเกาหลีแล้วเขาทำผมลอนเกาหลีที่แบบที่มันดูง่ายมากอะทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาลองทำกันดูด้วยเครื่องหนีบผมอันนี้แบบนี้ตัวเดียวเราก็ทำเป็นลอนเกาหลีได้แบบสวย คือไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะทุกคนแต่ว่าต้องได้แหละเพราะว่าอยากทำให้ได้ คือคนเกาหลีอะเขาจะชอบยกโคนให้โคนมันหัวทุยๆอะไรแบบเนี้ยเราก็จะมาทำตามเขาทั้งหมดเลยค่ะ มันก็ไม่ง่ายเด้อ มันจะก็ไม่ง่ายนะ ก็จะหยิบมาช่อหนึ่งช่อหนึ่งที่ไม่ต้องใหญ่มากเด้อสู แล้วก็ลูดแล้วก็ลง แล้วก็ลูด มันโอเคแล้วเนี่ยมันโอเคแล้วเราก็จะ ย้ำอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยแกมันเลิศมันสวย ดี จบหนึ่งช่อคือทุกคนเห็นไหมว่าผมแก้มมันไม่เท่ากันเพราะว่ามันมีความขาดมันก็เลยไม่เท่ากันแบบยิ่งใหญ่อลังการ เราก็สามารถย้ำที่เดิมได้ถ้าเกิดว่ามันไม่งอขนาดนั้นนะเห็นปะเนี่ย แก แล้ว feel ลอนมาม่านั่นแหละแต่ว่าพอเป็นลอนมาม่ามันจะมีความแบบลอนจริงจังก็สวยก็ชอบแต่ว่าลองแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากกว่าก็เลยชอบแบบนี้มากกว่าแล้วอะไรพอเป็นข้างหน้าก็ไม่ต้องจริงจังมากนะทุกคนมันจะได้ไม่เป็นลอนที่แบบที่ยิ่งใหญ่เกินอะ อันนี้ยิ่งใหญ่เกินละอะพอมันดูจริงจังแล้วก็คลี่คลี่คลายคลายมัน นานๆทีแก้มจะมาทำผมม้วนลอนแบบนี้เพราะว่าหน้าไม่ค่อยเหมาะกับผมที่ม้วนลอน มั้งก็เลยแบบไม่ค่อยได้ทำบ่อยอะประมาณนี้ แกมันน่ารักมากไม่ค่อยทำผมบ่อยก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษปกติอะแก้มเป็นคนที่ผมหยิกอยู่แล้วแล้วพอผมหยิกอยู่แล้วมันก็เลยต้องการผมตรงในชีวิตประจำวันนึกออกปะพอหนีบผมปุ๊บก็อยากผมสวยแบบทรงนั้นทรงนี้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเอาไว้ถ้ามีโอกาสเมื่อพร้อมแก้มจะมาโชว์ผมที่เป็นผมหยิกธรรมชาติของแก้มให้ทุกคนดูนะว่าที่พูดมาว่าตัวเองผมหยิกอะจริงๆแล้วมันเป็นยังไงแต่ว่าไม่กล้าเพราะว่าสภาพมันไม่ดีเลยสภาพมันเยี่ยมมากพูดบ่อยไงเลยอยากเอามาให้ทุกคนดูเดี๋ยวเอาไว้พร้อมเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะจ๊ะใครอยากดูก็คอมเมนต์มา ได้ว่าแบบอยากดูอยากเห็นอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาได้เดี๋ยวเอามาให้ดูได้เคยให้ดูเป็นรูปไปบ้างแล้วเนาะเดี๋ยวจะให้ดูของจริงในคลิปเลย แกมันสวยมากสวยแบบคิดไปเองป่ะเนี่ยไม่ได้คิดไปเองสวยเลยนานๆทีผมเราจะยาวแล้วเราก็จะสามารถม้วนผมได้มันก็จะมีความตื่นเต้น สวยแล้วแกสวยมากมาเดี๋ยวเราจะมาทำกันอีกข้างหนึ่งตอนนี้สวยข้างเดียวอยู่สวยยังไม่เสร็จอะ เนี่ยทุกคนเห็นป่าวว่าแก้มอะใช้เครื่องหนีบผมแบบเนี้ยทุกวัน ทุกคนก็อย่าลืมบำรุงผมกันด้วยนะ แก้มเองอะก็ย้อมผมหนีบผมทำทุกอย่างที่ทำให้ผมเสียทำมาหมดแล้วพอเวลามาถึงขั้นตอนการบำรุงมันก็เลยยากไงก็เลยจะต้องหาตัวช่วยทุกคน นอกจากที่ทุกคนจะบำรุงผมด้วยการใช้ทรีทเมนต์แชมพูอะไรนู่นนี่นั่นแล้วใช่ปะทุกคนหาตัวช่วยได้มากกว่านั้นอีก แก้มอะได้ค้นพบสิ่งสิ่งหนึ่งมาแล้วแก้มรู้สึกว่าแกมัน work วันนี้ขอมาพูดเคล็ดลับแบบของจริงให้ดูเลยแล้วกันตื่นเต้นปะนอกจากที่แก้มจะมาบำรุงผมให้ทุกคนดูแล้วใช่ปะแก้มก็แอบกินตัวนี้ด้วยทุกคน แอบมาบอกเคล็ดลับว่าแก้มอะแอบไปกินตัวนี้มาตลอดเลย ตัวนี้มันคือ vida collagen gold คือคอลลาเจนอะทุกคนก็น่าจะเข้าใจว่ามันคือบำรุงผิวพรรณแล้วใครจะไปคิดดิฉันเองก็ไม่ค่อยคิดค่ะว่าคอลลาเจนมันจะมีแบบบำรุงผมด้วยเหรอวะมันมีแกมันมีก็คือเป็นตัวนี้ จริงๆแล้วตัวนี้มันจะช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนี่แหละ แต่ว่ามันช่วยบำรุงไปถึงเล็บ แล้วก็บำรุงไปถึงผมเลย แล้วก็บำรุงไปถึงผม Amazing มากพอแก้มรู้เท่านั้นแหละ ก็เลยรีบจัดเลย แล้วก็รีบเอามาลองแล้วก็เอามาเล่าเลย แก้มจะเล่าให้เข้าใจง่าย ๆเลยนะ แก้มเป็นคนที่ทำผมเยอะมาก ผมที่เราทำไปอ่ะมันก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้นอกจากเติมความชุ่มชื้น นอกจากบำรุงให้ดีที่สุดที่เราจะบำรุงได้หานู่นนี่นั่นมาบำรุงอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยที่แก้มกินอ่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของหนังศีรษะแข็งแรง ผมที่ขึ้นมาใหม่อ่ะให้แข็งแรง แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ป่าวทุกคน คือมันช่วยลดผมร่วงทุกคน มีคอลลาเจนถึง 3 ชนิดในซองเดียวเลยทุกคนคือจุกมาก ก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์คอลลาเจนไตรเปปไทด์แล้วก็คอลลาเจนเปปไทด์ซึ่งคอลลาเจนเนี่ยมีส่วนผสมของโปรตีนใช่ไหมที่มีกรดอะมิโน มันเลยเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างสารเคราตินที่ทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงเลยอะพอเส้นผมออกมาแล้วมันแข็งแรงใช่ปะมันก็เกิดการขาดร่วงน้อยลงไงผมแก้มอะก็ยังมีความร่วงอยู่นั่นแหละ แต่ว่ามันร่วงน้อยลง ใครที่อยากจะเน้นเรื่องผมเรื่องเล็บก็แนะนำให้เป็นตัวนี้นะคะจำไว้ว่าเป็นซองสีทองแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะจ๊ะแบรนด์นี้ตัวนี้มันก็จะครบสูตรเลย พอกินตัวนี้มันก็จะได้เรื่องผิวด้วย ใครที่อยากกินแล้วแบบครบสูตรก็ลองมาตัวนี้ได้ทั้งผมได้ทั้งเล็บได้ทั้งผิว แต่ว่าสามารถกินควบคู่กับสูตรอื่นๆได้ด้วย เขาออกมาเป็น 2 สูตร ตัวนี้เป็นเรื่องผิว ตัวนี้เป็นเรื่องผมเล็บ ตัวนี้เป็นเรื่องผิวแบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิว ลดริ้วรอย ลดฝ้า ลดกระ ลดสิว ทุกคนก็เลือกเอาว่าทุกคนอยากกินอะไร แต่แก้มากินเป็นตัวนี้เพื่อช่วยในเรื่องผม เพราะว่ารู้สึกว่าต้องการที่จะดูแลผมเป็นพิเศษก็จะกินตัวนี้ ปกติที่เราจะกินอ่ะแก้มก็จะกินวันละช้อนนะทุกคน ซึ่งในนี้เขาก็จะมีช้อนแบบเนี้ยมาให้ตัก 1 ช้อนผสมน้ำแล้วก็กินตามปกติ แต่ถ้าทุกคนอยากจะบูตเร่งบำรุง สมมติว่าเป็นตัวนี้เนาะเร่งบำรุงอยากจะให้ผิวสวยก็วันละ2ช้อนไปเลยจุกๆก็จะเห็นผลเร็วขึ้นกว่าปกติอะไรอย่างนี้ ลองไปหาดูกัน อยากให้ทุกคนแบบบำรุงผิวบำรุงผมจากภายในออกมาสุขภาพผิวสุขภาพผมดีจากข้างในและข้างนอกเลย เลิศมาม้วนผมกันต่อ โอ้ ตอนนี้ผมคลายหมดแล้ว vida ตัวสีทอง collagen gold ตัวเนี้ย มันเห็นผลยังไง ผมร่วงน้อยลงมาก ผมร่วงจากหนังศีรษะนะ น้อยลงมาก แต่ว่าความขาดของผมก็ยังมีอยู่ เพราะว่ามันเป็นผมที่ขาดจากการทำสีก่อนหน้านี้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกดีกับสภาพหนังหัวของตัวเองมาก หลังจากที่กินไปได้สักพักหนึ่ง ต่อให้เราบำรุงผมข้างนอกไม่ไหวแล้วอะอย่างน้อยขอให้ข้างในผมที่มันกำลังจะมาใหม่อะให้มันแข็งแรง ให้มีการแบบสร้างเซลล์ขึ้นมาใหม่อย่างแข็งแรง แกเข้าใจปะใครที่ยังไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นตากับหน้าตาแบบนี้เนาะ แก้มว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นหน้าตาแบบนี้นะ คือเขาเป็นแบรนด์เดียวกันคอลลาเจน Q10 แล้วตัวนี้ก็เป็น vida กูต้าแม็กนะคะ ใครอยากกินง่ายๆ แบบไม่อยากชงผงอะไรเงี้ย ก็ไปกิน 2 ตัวนี้ได้ หาซื้อง่ายมาก ร้านสะดวกซื้อวัสันบูเซเว่นไปหาซื้อกันดูได้ เท่านี้ อันนี้ก็เป็นแบบแอบมาบอกเคล็ดลับการดูแลผมที่ปกติเราจะดูแลจากทรีทเมนต์บำรุงข้างนอกนู่นนี่นั่นใช่ปะวันนี้ก็เอาเคล็ดลับมาบอกกินจากข้างในสู่ข้างนอกไปเลย ประมาณนี้ค่ะทุกคนอะเนี่ยแบตกล้องจะหมดเวอร์ นี่ก็เป็น finish look หรือยังไม่แน่ใจแต่ว่าฉันชอบผมลอนมากๆแล้ว ก็อย่าลืมไปหาดูแลสุขภาพผมกันด้วยนะคะ ทุกคนสุขภาพผมสุขภาพผิวเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ ดูแลสุขภาพผมกันเยอะๆนะคะ ทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าคลิปหน้าจะมาทำอะไรก็คอยติดตามนะคะ ทุกคนบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไปด้วยนะคะบ๊ายบาย